สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ สูตรคำนวณมือนะคะ แนวทางเข้านะคะหนึ่งเก้านะคะก็หลุดไปนะคะล่างนะคะห้าศูนย์นะคะก็เข้านะคะห้าศูนย์ แปดเจ็ดนะคะก็มานะคะแปดเจ็ดโพดโพบงโมสมโอนะคะแตกบนล่างเลยนะคะก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเกือบแตกหกตัวเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีศูนย์มีห้า มีแปดมีสี่ มีสาม แล้วก็มี เก้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่สามกับห้านะคะ เด่นไปที่สามกับ ห้านะคะ เราก็มาเจาะสามกันนะคะก็จะมี สามศูนย์นะคะ สามห้า สามแปด สามเก้านะคะ สามหกไปด้วยเนาะ ส่วนเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้านะคะมีห้าเก้าก็ต้องมีห้าหกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น แปดห้า ศูนย์เก้านะคะ เก้าแปดนะคะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้านะคะ มีสี่หกไปด้วยเนาะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ศูนย์ สามสาม ห้าห้านะคะ เจ็ดเจ็ด สำหรับท่านใดนะคะอยากเข้าห้องไลน์นะคะก็อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะเก้าเก้านะคะดอเด็ก เข้านะคะเข้าทุกวันนะคะแนวทางทูบนะคะฮานอยก็มานะคะตัวที่แอดมินชอบห้าเก้า สามศูนย์ สามแปด ห้าสอง เก้าแปดนะคะ อย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะแอดมินพูดจริงนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะการันตีได้ทุกคนแน่นอนนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า